ยกมือได้ลูกยกมือยกมือมาหากินมากเลย
Q R S T U V W X Y and Z.
ดีดนิ้วด้วยลูก
Know my A B C.
ทำหลายอย่าง
I want you sing with
เย้ เก่งมากลูก
โอ้ยเป็นพี่พี่หลงตายเลย
หลงไหม
น่ารักมากถามก่อนเลยถามบีก่อนพี่ดุ่งเจ้าชู้ไหม
เมื่อก่อนอาจจะมีเมื่อก่อนคือเมื่อสมัยที่แบบคบกันแรกๆอะไรอย่างเงี้ยก็คงมีเพราะเขาใช้ชีวิตมาใครจะมาเป็นโสดจนตอนนั้นเท่าไหร่
สี่สิบแล้ว
สี่สิบแล้วใช่ไหมเออสี่สิบ
ก็สี่สิบแต่ว่าสี่สิบพี่เป็นคนที่สันโดษมากพี่ไปเมืองนอกอายุสิบขวบใช้ชีวิตแบบคนเดียวมาตลอดทำอะไรก็ตามใจแล้วก็เวลาอยู่ในบ้านสมัยก่อนก็อยู่บ้านคนเดียวก็แน่นอนมันก็มันก็คงเหงาอะไรอย่างงี้บ้าง
ก็ก็มีก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างแต่ว่ามันเป็นแบบพัวพันแบบก้ำกึ่งกำลังจะมาคบเราแล้วก็มีน้อยน้อย
เป็นแบบ
มีอะไร
ปิ่นโต
อะไร
ไว้ตรงนั้นเขา
อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
จะเสียงจะเสียงจะเสียง
มันไม่ถึงขนาดนั้น
แล้วแล้วเรามีวิธีในการสังเกตยังไงว่าตอนนั้นเนี่ยมีพวกชะนีมาเกาะแกะแบบว่าแฟนเราตอนนั้นยังเป็นแฟนกันอยู่
ผู้หญิงทุกคนมีหมดมีผู้หญิงคนมีเซนส์ผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายไม่มีนะ
ผู้ชายไม่มีไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่าแต่พี่ดุงอะไม่มีพี่ดุงจะเป็นคนแบบเอาจริงๆคือเป็นผู้ชายโลกสวย
อะไรง่ายๆเรียกว่าไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของชะนี
พูดทุกวันพูดทุกวันบอกทุกวันบอกพี่ดุงผู้หญิงเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันน่ากลัวมากนะอะไรอย่างเงี้ยบอกเขาทุกวันแต่พี่ดุงบอกโอ๊ยไอ้ไม่ทำอะไรใครจะมาเอาไว้ไอ้แบบแก่แล้วไอ้แบบอย่างคุณบอกพี่ดุงรู้มามีลูกมีเมียเนี่ยโอ้โหดีมากเลยผู้หญิงชอบ
ไม่ไม่คือพี่ดุงไม่คิดอะไรแต่ฝ่ายหญิงที่เข้ามานะคิด
พี่ดุงนะทุกคนพูดเหมือน
ตายแล้ว
อย่างนี้ตอนพี่บีเริ่มสงสัยแล้วทำไงคะ
พี่พูดกับพี่ดุงตรงๆเลยแล้วความน่ารักของพี่ดุงคือพี่ดุงเป็นคนให้เกียรติพี่สมมติว่าพี่บอกว่า พี่ดุงบอกว่าไม่มีอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเรียกมาเจอได้ปะ
อะไรเรียกมาคุยเลยเรียกผู้หญิงมาคุยเลย
ไม่มีปัญหา
ก็ได้ไม่มีปัญหาก็มัน
ไม่บริสุทธิ์ใจไง
ช่วงหนึ่งที่แบบเราคลอดลูกใหม่ๆแล้วเราแบบเราไม่ชอบให้มีเรื่องจุกจิกหัวใจอะไรเงี้ยเราก็ไปเจอแบบว่าบังเอิญบังเอิญเราก็รู้สึกว่ากับคนนี้ทำไมถึงแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้คุยก็เลยบอกว่างั้นเรียกมาเจอเลยอะไรเงี้ยพี่ดุงก็บอกเออเรียกเขามาเลยนัดเขามาเลยนัดเขาก็อยากมาเยี่ยมลูกเหมือนกันอะไรอยากมาเยี่ยมดีๆเหมือนกันก็เขาก็มาแล้วเขาก็ไม่มีอะไรเราก็สบายใจ
ถามพี่ดุงดีกว่าเวลาผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเวลาช่วงที่ภรรยาท้องเนี่ยมันจะเป็นช่วงปัญหาวิกฤตของชีวิตคู่เหมือนกันในฐานะพี่เป็นผู้ชายพี่จะแนะนำผู้ชายด้วยกันยังไง
สำหรับพี่เนี่ยเวลา ภรรยาเราท้องเนี่ย เราควรจะให้ไอ้ความสำคัญเขามากกว่าปกติ
ใช่ใช่
อารมณ์เขาก็จะแปรปรวนบ้าง เราก็ต้องเข้าใจว่าเออคนเมื่อฮอร์โมนก็เป็นอย่างนี้ โอเคเวลาเขาบ่นๆเลยก็ ยอมยอมไปเถอะ
เห็นบอกว่าท้องนี้เนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่าเราคอยกับลูกคนที่สองนี่
ใช่เพราะว่า
ลูกสาว
ลูกสาว
พี่พี่ตอนนี้มันมีสองจุดคือว่าเราเข้าใจเป็นความเป็นพ่อละรักลูกแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ก็จะทำยังไงที่ให้ดีๆไม่อิจฉาน้องสาวนี่วางแผนแล้ว
พี่วางแผนการเลี้ยงลูกยังไงบ้างสำหรับสองคนพี่ดง
ข้อที่หนึ่งคือเรื่อง financial นี่เราจัดไว้เสร็จแล้ว พี่จัดให้ดีๆก่อนเขาเกิด ตัว จี ดี ก็จะจัดให้ก่อนเขาเกิดเพราะเราจะได้ไม่ต้องห่วง
ครับ
พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็สอนให้เขาเป็นคนดี เรื่องคนดีคือว่าเราต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนดี
พี่ดุงพูดอยู่เสมอว่าลูกไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งอันดับหนึ่งไม่ต้องเข้ามหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งแต่ว่าขอให้อยู่ในสังคมนี้แล้วเป็นคนดีของสังคมใช่
อยากให้ทั้งสองฝั่งแง่คิดในการดำเนินชีวิตคู่หน่อยว่าทำยังไงถึงแบบว่าอยู่กันได้อย่างมีความสุขขนาดนี้
เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องให้ใช้เวลาให้มันเหมาะแล้วก็
มีคุณค่ามากที่สุด
อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าที่บอกว่ายังไงต้องนั่งอยู่เนี่ยผู้ชายมันไม่อยากอยู่ผู้หญิงไม่อยากอยู่มันก็ไม่อยากอยู่
การมีชีวิตคู่ไม่ใช่แบบว่าทุกคนต้องตัวติดกันตลอดเวลาคือทุกคนมีชีวิตของตัวเองสิ่งที่ตัวเองเคยชอบทำเมื่อสมัยเป็นโสดมีชีวิตคู่ก็ทำได้อย่าทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อที่จะมาอยู่กับอีกคนนึงเพราะมันอยู่ได้ไม่นาน
มันจะไม่มี
ไม่ต้องเปลี่ยนเพื่ออะไร
ไม่ต้องเปลี่ยนเพื่ออะไรรวมถึงการมีลูกด้วยมีลูกก็บีก็พูดอยู่เสมอว่าเราอย่าทิ้งความเป็นตัวเองแล้วก็มาเลี้ยงลูกอย่างเดียวมันจะเป็นความลำบากของลูกในอนาคตว่า เป็นภาระที่จะต้องถือความฝันของพ่อแม่พ่อแม่ก็จะรู้สึกว่าหูมีลูกแล้วมีภาระจังเลยซึ่งเขาไม่ใช่ภาระแต่เขาเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องแบบดูแลเขาเท่านั้นเองเพราะนั้นการมีชีวิตครอบครัวอยู่ที่ความคิดต้องเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่
ฟังแล้วมีความสุขมากเลยนะเป็นคู่ที่แบบน่า
รักวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้ต้องติดตามสมาคมเมียจ๋าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แจกเลยอยากได้
โพลิพัทจัดให้